ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ เป็นวันออกพรรษานะครับ วันนี้วันที่29 ตุลา2566ครับ เดี๋ยวจะพาไปปล่อยโคมกันครับ วันนี้โคมลอยครับ ก็มีสีชมพู แล้วก็สีเขียวนะครับ นี่ เดี๋ยวไปกันครับ นี่เด็กๆก็รอดูอยู่เนี่ย เด็กก็รออยู่
เนี่ยถือมาเนี่ยพ่อจะไปถือมาใส่
นี่นะครับผมไปดูกัน
เดี๋ยวบ่ได้ใส่
ก็มาจับนี่มาจับตรงนี้ระวังมันหยด
ปล่อยความกันเด้อเดี๋ยวมันสิเยียงดิ
ระวังไฟ
โอ้สีสวยงามครับ
ไว้เยียงบ่
เว้ยไฟไหม้
มิกกี้เมาส์อย่างดีมิกกี้เมาส์ด้วย
มาเป่า
ไม่อยาก
สายลุงกับกอย่าดูท่าจะตื่นเต้นมากนะครับ วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ
เดี๋ยว
ทั้ง ตายายแล้วก็น้านะครับ แล้วก็
ปุ๊บ
สายลุงด้วยวันนี้
โอ้ยมันแห้งมืดอุ้มบอลูกนะ
โอ้ยบ่มีหรอกสิเก็บไฟหลายไป
ไอ้ไงอุ้มนะ
เดี๋ยวไปมึงนะ
เอามันไหนไฟสิปล่อย
มันสีด้านควนดำบ่
ใหม่มันเบิด
เออมันไหมลายก่อน
บอก
แต่มันมีควนหลายๆ
โยกเอาเดี๋ยว
ไม่อยากเคย
นี่มันคนลังควนนี่ใจเย็นๆมันจะควนดำปื้อๆ
อุ้ย ปล่อยบ่เป็นหรอก
นี
ปล่อยด้ว่ยอยากปล่อยด้วยก็อยาก
นะครับ
เออกระจับ
ปล่อยด้วย
ควันกำลังจะมานะครับผมนี่
กันมา ไปลุกขึ้น เออลุกคักๆก่อน
โอ้ภาพสวยมาก
ฮะ
ภาพสวยมากไปแล้วไหมไปไหม
ใช่
บ่ไป บ่ไปเดี๋ยว
นุ่มสิลอยของเฮียนได้ใจเย็น
บาย ว้าว
เดือดออกมาใจเย็นครับ
ปล่อยใส่ใจเฮียนเนี่ย
อย่าไปอีกไม่อย่างอย่าไปอีกอย่าไปอีก
หน่อยหิว
เดี๋ยวไม่ละเดี๋ยวไม่สิย้อนใช้หลานนี่
เขาบอกว่าให้ไปปล่อยหนทางคุณ
หัวป้านี่ก็ได้ทุกที
อันนี้เขาเคยปล่อยนี่อยู่
ใช่เราเคยปล่อยหนูเคยว้าย
บ่ขึ้น
คืน
บ่ขึ้นวะ ขึ้นค่อยๆขึ้นไปนี่ล่ะ
ปล่อยขึ้นอยู่ลงมาทางนั้นไปแล้วโอ้ภาพสวยงามมากเลย
ไปเลย
มันจะว้าวเลย
จับไปดวง ไป ว่าเป็นบ่ขึ้นเลย
โอ้สวยงามมากครับ
หนูอยากทำนี้หนูอยากปล่อยเอง
โอ้ลมไปแล้วริบลิ่วริบลิ่วเลยครับนะ
เอาไปปล่อยลงนี่ ไอ้เม็ดไฟไหม
ริ้วเลย
ไม่
นี่ครับอีกอันครับ
ปล่อยเทละอัน
ปล่อยใช่ไหม
ว้า
อีกอันอีกอันนี่คือ3 อัน 3 อันร้อยครับนี่
เอา
เขาบอกว่าถ้าเป็นรูปการ์ตูนและเป็นสีเนี่ย3 อันร้อยแต่ถ้าเป็นสีขาวก็จะ
จะไปลงที่ไหนอ่ะ
4 อันร้อย
จะไปลงที่ไหน
จนกว่ามันจะหมดไฟนะลูกหมดไฟหมดลมมันถึงจะลง
เขาบ่ใจ
ไปใส่ระบบ
จับเลย
แล้วมัน
ชุดอันนั้น
จะอยู่ที่ไหนหรอ
จุดทีละอันนุ้ย
มันจะลงไปบนพื้นใช่ไหม
ใช่
ผู้ใดคือไปเอา
นี่นะครับผม
สุดยอดเลย้
โอ เนี่ยสีสันสวยงามมากเลยครับวันนี้นะครับ
ชุดอันนั้น
โอ้
ก็ย่าระวังมันหยด
นี่ครับผมปล่อยใกล้ๆครับนี่ลายอะไรวะเนี่ย
ก็ทำไมข้างเดียวตัวนั้น
ในวัดเพิ่นคือบ่เห็น
อันนี้ลายอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับ
ไว้ไงสองไว้มึงหมุนอันนี้ไหม
แม่นจับมันสั่นนั่นจับมันสั่นเพิ่นนั่งจับไปเพิ่นจุดนั้นอื่นจุดนั้นเลย
ขอด้วย
มันสิดันมือตัว
ด้วย
ถ้ามันดันมือดึงปล่อย
มันมาแบบนี้มันจุดนั้นไหมแบบนี้ นะมันจะได้ขึ้นไปพร้อมกันสวยๆ โอ้ดูไปหายปุ่นขึ้นไปสูงแล้วครับอันนั้น
ต้องใช้ได้สิ
ลงตามอีกก็ได้ลงตามอีกก็ได้
ตอนนี้ต้องใช้ได้ใช้ได้
โอ้โหฮ้อนแหม
มันต้อง
เอาลงตามอีกก็ได้
ใช้ได้เดี๋ยวก็แยก หาไม่ผิงไฟให้นะ
มันสิเฮ็ดให้มันใหม่อยู่เด้อ
เอาไปปล่อยมันก็ได้ตัว
เอารถเด้
ก็ยังว่าเฮ็ดบ่เป็น
เอ้ย
เงาออก
ก็ยังทำไม่ผิงไฟ
ก็ย่าโล
เงาออกลูก
ไฟลูกไฟมันหยด
ไฟนี้จ้ะ
มันยังใหม่วะ
มันอยู่ไหนแล้ว
มีควันครับกำลังมีควันแตกว่า
ตอนนี้นี่ก็
ไปแล้วโอ้ สวยงามมากครับวันนี้
ไปเร็ว โดด
แล้วมีอีกไหม
อันนี้ขึ้นตรงครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วลูกไปแล้วโอ้สายลุงนี่ชอบใจเลยสายลุง
ชอบจัง
ดูดิสายลุงชี้ไปแล้วก็ชอบเหมือนกัน ขอย่าก็ชอบสายลุงก็ชอบบาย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 มันลูกบายบาย
บายน้องลุงบ๊ายบาย
บายบาย โอ้อันนี้เป็ดครับ
เป็ดเหรอ
สายลุงไม่ปล่อยเป็ดนะนี่
คุณน้องลุงบ๊ายบาย
เขาปล่อยเป็ดเนี่ย
อ๋อมันไปแล้วตรงนู้นไงนู่นไง
นี่สายลุงเขาปล่อยเป็ดนะเป็ดน้อย
แนวทวงอะนะ
น่าสิเฮ็ดให้มัน
เราจะปล่อยเป็ด
นั่น
จังหน่อยก่อนให้ควันดำๆก่อน
สักหน่อย ต้องหมุนสักหน่อยนะ
ไปวะนี่ไปไป
บ่งปล่อย
ไม่ก็หยายปล่อย
เราขอปล่อยด้วย
เอาไป
เอาก็ย่าก็จับกันนะสิ
เดี๋ยวกับน้าเลย
จับ
จับจับไปจับคือ
ให้จับด้วยหน่อยอ่ะไป
เดี๋ยว
จับแล้วแตะแล้วถือว่าได้ปล่อยแล้วแหละอ่ะ
อุ้ยอันนั้นขึ้นสูงแห้ง
โอ้ยริบริ้วเลย
ทวงเนี่ย
แต่ว่าอันมังหันมันมีถุง
ไป
ตอนนั้นมีตัวทวง
ไป ดูสิตรงนู้น
นั่นไปไปเลยเลยไปเลยไปไป
นี่พอน่ะ
เออใกล้ๆก็ให้เราจับก็ได้ครับไป
ไปเลยไปไป
ไปแล้ว
ไปไป ไปน้ำก้นกันละตอนนั้นมันมีตัวแนวทวง มันได้ขึ้น
ไปแล้วสวยครับสวย
ไปแล้ว
ไปแล้ว <laughs> สายลุงพูดชัดมากเลย
อันนั้นคือบ่เห็นมันไปทางไหน
โอ้ไปแล้ว
ไปเลยไปก่อนน่ะลงแล้ว
ก็ยังชอบมากเลย
โอ้ไปสูงแล้ว
ว้าวมันมี
โอ้เสียงประทัดในวัดหมู่บ้านดังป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 ังเลย
เป่าฟองสบู่แล้วนะ
นี่ครับไปแล้วครับและริ้วเลยครับผม
แต่ลมเร็วแห่งแต่เร็วแต่มันติดลมมันแห่งสูง มันมีลม
มันมีลม โอ้มันไปแล้วไกลมากอันนู้นนู่นไปนู่นแล้วนู่นอันนู้นเห็นไหมแดงๆนู่นเห็นมองแทบไม่เห็น
ไปทั้งพี่เลยเนาะมันลงมา
เดี๋ยวบนลงมาทาง
มันวน
มันนี่ล่มตีขึ้น
โอเคไปเรียบร้อยวันนี้วันออกพรรษาครับวันออกพรรษา
อันนี้จะไกล
ปล่อยไปเรียบร้อยครับสำหรับโคมลอยครับวันนี้ก็เด็กๆเด็กๆจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะเด็กทั้งสองคนนี่ตื่นเต้นโดยเฉพาะสายลุงนี่เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ตื่นเต้นมากๆ อ๋อสวัสดียามเช้าครับวันที่30ตุลา2566นะครับเป็นวันตักบาตรเทโวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตักบาตรเทโวก่อนนะครับกับครอบครัวก่อนถึงจะเข้าไปทำงานนะครับ จากว่าวันนี้เป็นการวันเตรียมการนะทำความสะอาดโรงเรียนนะครับก็ถือว่า ยังไม่ได้เปิดนะครับแต่ให้ ครูไปเตรียมการนะครับดังนั้นก็ ยังไม่ได้ต้องสอนต้องเรียนอะไรก็สามารถไปสายได้วันนี้ก็ขอทำบุญก่อนแล้วกันวันนี้ก็เตรียม เรียบนี่สิ่งเหล่านี้ไปทำบุญนะครับ ข้าวอาหารพวกนี้นะครับนี่พาลูกๆไปแต่เช้านะครับนี่6 โมงนะครับนี่6 โมงนะครับไป เดินทาง ตอนนี้ก็ถึงวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับจองสถานที่กันเพราะว่าทุกปีนี่คนเยอะมากนะ
อะไรก็ตีหา
เช้ามาก มาก่อน พอเช้าแล้วเช้ากับเราก็มีนะครับเต็ม บรรยากาศ เด็กๆเตรียมตัวแล้ว
เอาอีหลาน
เตรียมตัวใส่บาตรกัน
ใส่บาตร
ได้ยังกัน โอวัลติน ตอนนี้คนก็เริ่มจะเต็มแล้วนะครับผมจับจองที่นั่งกันเยอะเลยนะครับพี่น้องบ้านเรานะครับ โอ้ตอนนี้ 6:37 น.นะครับผมดูบรรยากาศดีครับ คนเนี่ยเยอะนะ เยอะมากเลยนะครับ รอบๆนู้นยังไม่ได้ไปดูนะครับเยอะจริงๆนะครับเยอะ นี่ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นเดินไปเมื่อกี้นี่เต็มไปหมดนะครับลานวัดนะวันนี้ นี่ครับก็ เป็นประเพณีนะครับตักบาตรเทโวนะครับ โลหนะนะครับวันนี้ก็คือ ถ้าเป็นความเชื่อทางศาสนาพุทธของเราก็คือพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาตั้งแต่การจำศีลนะครับนะการ ของท่านเป็นเวลา3 เดือนนะครับท่านขึ้นไปภาวนาหรือไปให้ ไปฟังให้อะไรนะเขาเรียกว่าให้ทำแก่เทวดานะ ถ้าจำผิดพลาดกันไหนก็ขออภัยแต่ประมาณนั้นแหละนะครับกำลัง จะเริ่มดำเนินการแล้วครับผม
มันคือพอดี
เอาแม่เข่า เขามี
โอ้พามาแล้ว เดี๋ยวผมเลย ครับน้องนะครับเนี่ยครับครูบาอาจารย์ผมนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับครูบาอาจารย์ผมอีกท่านหนึ่ง พ่อแม่ใส่เรียบร้อยอนุโมทนาสาธุเด้อใส่ด้วยกันกับครอบครัวเรานะครับ สาธุสาธุหนูแล้วสาธุภาษาอีกบ่ แล้วเป็นยังไง รอบแรกก็ผ่านไปนะครับเดี๋ยวรอบสองก็จะเป็นขนมพวกนี้นะครับเมื่อกี้ก็เป็นเงินและข้าวสารนะครับผม บรรยากาศทั่วไป เยอะมากนะครับ น้องสายลุงคุณแม่ รอบต่อไป รอบที่สองครับ
เอามาน้องมา
สาธุ การทำบุญครับ
ยังง่วงหน้าง่วงหลัง ของข้าเจ้าเหรอ เป็นเขาถึงง่วงหน้าง่วงหลัง มันเลยเพิ่นเนาะ
สาธุ ร้อยครับเก็บ เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวทำงานนะครับเตรียมตัวทำงานทำการ แล้วถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วนะครับก็ จะเตรียมตัวเดินทาง เตรียมตัวเหมือนกันนะครับคุณแม่จะเดินทางครับอยู่ต่างจังหวัดกันทั้งคู่นะครับก็วันนี้ก็ให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยวันนี้จะพาพ่อย่ากลับนะครับ ทางปลอดภัยนะครับ
จ้า
พ่อล่ะ
พ่อก็จะไปเหมือนกัน ก็จะไปทำงานเนี่ย
แต่เดินทางโดยไม่มีหนึ่งโดยไม่มีหนูจ้ะ
ใช่จะไปคนเดียววันนี้ <laughs> ไอ้ลุงก็หมดแต่ร้องไห้อยู่นั่นแหละ
ถ้างั้นก็ระวังด้วยนะพ่อ
เศร้าไห้แล้วบ๊ายบายเลย บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
<laughs> บอกบ๊ายบายเลยวะ
บ๊ายบาย
ไปย่าบ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ อีกไม่กี่วันก็เจอกันแล้ว
เดี๋ยวก็ได้มานี่อาทิตย์นี้แหละ
โอเคไม่แม่ นั่นแหละครับก็ออกเดินทางแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับการที่ไปเตรียมการนะครับกับที่ทำงานนะครับ ก็ทำบุญเสร็จก่อนค่อยไปนะครับแล้วก็วันนี้ก็ บอกครอบครัวนะครับเพราะว่าครอบครัวก็แยกย้ายกันก็โอเคเดี๋ยวอีกหลายเดือนถึงจะได้เจอกันอีกนะครับแต่งั้น ก็ ไม่รู้อีกหลายเดือนหรือเดือนละครั้งปกติจะเจอกันเดือนละครั้งแต่ว่าถ้ากรณีที่มีรถแล้วเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าเมียจะมาเดือนละครั้งไหมนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเป็นผมผมก็จะต้องเจอกันละเดือนละครั้งนะครับนะ เดินทางนะครับในเช้าวันนี้นะครับ โอเคนะครับผมกับการเดินทางออกจากบ้านแล้วก็ นั่นแหละครับคนมีครอบครัวที่ไกลก็จะเป็นลักษณะเหมือนผมนี่แหละนะครับมา ก็จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับชีวิตก็สู้ต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ครอบครัวที่อยู่ห่างไกลกันนะครับถ้าเรามีความสุขทางใจก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับ นะเรา เป็นครอบครัว ในลักษณะที่อยู่ไกลก็จะทำให้มันอบอุ่นไว้ครับนะเป็นกำลังใจให้ครับผมไปผมเดินทางกันครับไปทางอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็ต่อด้วยอำเภออุทุมพรนะครับไปเพื่อไปทำงานต่อไปครับไปเดินทางกันครับผม ก็เติมน้ำมันก่อนนะครับที่ปั๊ม ปั๊มเชลอำเภอเกษตรวิสัยนะครับนี่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็กำลังเติม 1,000 บาทนะครับ ก็ได้900ละ เติมไว้ครับนะน้ำมันมีน้ำมันดีกว่าไม่มีนะครับผม ได้อยู่32 ลิตรนะนี่32 ลิตรนะครับครับผมเติมแล้วก็เห็นเข็มก็เกือบจะเต็มถังนะครับวิ่งได้980 กิโลนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันครับผมในเช้านี้ครับไป ปลายทาง อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับไปทำงานเตรียมการนะครับ วันนี้ก็จะแต่งชุดธรรมดานะครับไปเพราะว่าต้องไปใช้แรงงานนะครับ โอเคครับ ใช้แรงงาน2วันนะ30กับ31นะครับนะก็เปิดวันที่1พฤศจิกาทั่วประเทศนะครับเนาะ บางวันก็บางโรงเรียนก็เตรียมการก่อนหน้านี้บางโรงเรียนก็เตรียมการพรุ่งนี้อย่างโรงเรียนแฟนแม่บ้านผมก็เตรียมการพรุ่งนี้นะครับวันเดียวนะครับวันเดียวก็พอเพียงแต่สำหรับโรงเรียนผมก็2วันครับโอเคครับเดินทางครับ ส่วนแม่บ้านผมก็จะเดินทางวันนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยต้องเดินทางออกแต่เช้าหน่อยเพราะว่าขับรถยังไม่ค่อยเก่งมาก ก็ไปเรื่อยๆบอกเขาไปเรื่อยๆเหมือนตอนมานั่นแหละนะครับก็พยายามไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามี ลูกนะครับไปด้วยนะครับเนาะ โอเคครับขอให้แม่บ้านเดินทางปลอดภัยกับลูกสาวเนาะถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนั่นแหละนะครับ ส่วนผมก็เช่นกันครับผมก็เดินทางเรื่อยๆเหมือนกันนะครับนะ ครับก็เดินทางครับเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เป็น ดูแอปไปด้วยนะครับของแม่บ้านนะครับว่าแม่บ้านถึงไหนนะครับ เนี่ยครับก็จะดูแอปไปด้วยนะครับว่าแม่บ้านถึงไหนแล้วอะไรยังไงนะครับก็จะมีแอปของ T Connect ให้นะครับสำหรับ Toyota a t i v นะครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ป่านะครับนะเส้นทางระหว่างจะเป็นป่า <laughs> แล้วก็หลุดป่านี้ไปก็เข้าสู่ที่ทำงานแล้วล่ะครับเป็นอีกอำเภอหนึ่งแล้วอันนี้ยังอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอราศีสไลยนะครับถ้าข้ามป่านี้ไปแล้วก็ข้ามคลองเล็กๆไปอีกนิดนึงเนี่ย ก็จะเป็นอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมโอเคครับผมเดินทางกันใกล้จะถึงแล้วแหละ อีกประมาณ2 กิโลครับผม ถึงแล้วนะครับบรรยากาศก็เงียบๆนะครับนะคงมาไม่เยอะเท่าไหร่นักเรียน <laughs> ของความ โอเคครับไปหาทำงานทำหน้าที่ครับโอเคไปละ เดี๋ยวหาแว่นตาก่อนพอดีตัดหญ้าแล้วรู้สึกเสียวๆที่อื่นเป็นอะไรได้แต่ดวงตาเนี่ยไม่ได้เลย <laughs> พอดีเครื่องตัดหญ้า2 อันกับอาจารย์กฤษนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ลุยไปในป่าตรงนี้นะครับมันรกมากครับ เนี่ยครับผมใส่มาเรื่อยๆนี่ รกมากแต่ก็ต้องค่อยๆตัดเอานะครับค่อยๆตัด เนี่ยอันนี้เครื่องตัดหญ้า เนี่ยว่าจะ เอาป่านี่ออกให้หมดเนี่ย นะ จะเป็นไงนะค่อยว่ากันอีกทีต้องลุยครับ อย่างเดียวนะครับถ้าใช้เด็กก็ไม่ดีว่าเดี๋ยวเกิดโน่นนี่นั่นอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะครับนะ ครับพอเราเลิกงานนะครับเรากำลังกลับบ้านนะครับผมก็ ฝนตกนะครับผมนะบรรยากาศเปลี่ยนนะครับนี่ วันนี้วันที่30ตุลา2566นะครับคลิปย้อนหลังนะครับก็จะค่อยๆออกอากาศไปเรื่อยๆ นะครับตามที่มีเวลาว่างตัดต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเดินทาง กลับนะครับไปบ้านก่อนนะครับ ฝนตกเลยนะฮะฝนตกเลิกจากงานแล้วนะครับเลิกงานก็เดินทางครับผม นะครับก็ดูจากกล้องนะครับแม่บ้านก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับตีรถกลับมานะครับเพราะว่าธนาคารธอส.โทรตามให้เป็นเซ็นสัญญาพรุ่งนี้เช้าก็เลยต้องตีรถกลับมาขับรถถึงนางรองครับนะขับรถถึงนางรองเรียบร้อย ก็ได้ยูเทิร์นรถกลับมานะครับ แล้วก็มาขอ statement นะครับขอ statement ธนาคารอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยแล้วก็ มาถึงบ้านก็เย็นพอดีนะครับทั้งนั้นก็หลงทางนะครับถึงเย็น <laughs> แม่บ้านไม่ค่อยเก่งถนนเท่าไหร่นะครับเนี่ยก็โอเคก็ถึงบ้านปลอดภัยก็ดีใจผมก็มีหน้าที่เดี๋ยวผมจะแวะไปหาแม่ก่อนนะครับเดินทางกลับจากที่ทำงานนะผมจะไปหาแม่ก่อนแล้วผมก็จะ อาบน้ำกินข้าวแล้วก็จะเดินทางคืนนี้นะครับไปถึงร้อยเอ็ดแล้วก็พรุ่งนี้เช้าแต่เช้าอีกจะต้องเดินทางเข้าจังหวัดร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะได้ยินเสียงเด็กๆนะครับ คุยกันนะครับนี่คือกล้องวงจรปิดที่ มีเสียงนะครับแล้วก็โต้ตอบได้นะครับนี่ โอเคครับเดินทางก่อนครับ บ้านแล้วครับ ฝนต้องไม่หยุดเลยเนี่ย นะครับฝนก็ยังไม่หยุด ถึงบ้านแล้ว มาแวะหาแม่ก่อนนะครับแล้วก็จะตีรถกลับร้อยเอ็ดนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะต้องเดินทางไป เซ็นสัญญากับธอส.นะครับนะโอ้นะครับวันนี้ ได้ทำงานวันเดียวก็ต้องลานะลาอีกแต่ไม่รู้ว่ากี่วันจะเสร็จเพราะว่าไปธอส.เสร็จก็ต้องไปที่ดินอีกนะมันเป็นเรื่องของ อะไรสักอย่างนี้เราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะ แวะเอาเงินมาให้แม่ใช้ก่อนสัก800นะครับเพราะว่ามีเงินติดตัวมาแค่นี้นะครับเดี๋ยว จะเดินทางอีกรอบหนึ่งอาบน้ำกินข้าวก่อนแล้วก็จะเดินทางนะครับ เอาเงินให้แม่ใช้ก่อนสัก800นะครับมีแค่นี้นะครับ <laughs> ใช้ไปก่อนแล้วค่อยให้ทีหลังอีกที ใส่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเอาไม่เงินบ่พออยู่นี่ กินข้าวกินข้าวครับก่อนเดินทาง ซุปมะเขือ ปลาหนึ่งปลานะผักโอเคกินข้าวก่อนค่อยเดินทางกันเรา ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับก็จะเดินทางต่อนะครับมาทำงานได้วันเดียวเองครับนะต้องตีรถกลับนะฮะ นี่นะครับคือ มีธุระจำเป็นนะฮะที่เขาโทรมาตามให้เราไปเซ็นสัญญาเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับเพราะว่ากู้เงินจะสร้างบ้านกันนะครับทำให้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนะเราคาดเดาอะไรไม่ได้นะครับเขาให้เราไป ทำก็เราก็ต้องไปนะครับมันไม่รู้จะพูดไง อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันครับผม ไผ่นี่
เที่ยงมาหลาย
กระเทียม เอา <laughs> ไปฝากลูกไผ่ แล้วนั้นกลับแล้วก็วนมาใหม่ ก็อย่าซ้ำขี่รถไปเที่ยวเองว่ะ
นี่เฮ็ดบาป
เอ็ดบาปไปเดินทางกันครับคืนนี้ ค่อยๆไปล่ะฝนตกท่ามกลางฝนตกนะครับ เนาะจะเดินทางกัน คืนนี้ครับเดินทางกันเพราะว่าพรุ่งนี้มีธุระแต่เช้าครับต้อง รีบไปให้เอาคิวแรกๆก่อนเพราะว่าถ้าธนาคารเปิดนะครับ ถ้าไปไวมันก็เสร็จไวแล้วก็จะได้ไปที่ดินอีกไงมันก็หลาย โอกาสจะเสร็จแต่มันจะช้าที่ที่ดินนี่แหละ นะสำนักกรมที่ดินมันคนจะเยอะไงไม่รู้จะเสร็จตอนไหนอะไรเงี้ยมันรู้จะคิวเท่าไหร่ด้วยนะครับดังนั้นก็แล้วคืนนี้ไปถึงดึกหน่อยก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆไปเอา นะครับอ่ะเดินทางกันดีกว่าครับ ไปครับเดินทางกันครับ ทีนี้ครับ 1 ทุ่มกับ 35 นาทีครับ ปลายทางเกษตรวิสัยครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ไปครับผมฝนก็ตกอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับคืนนี้ <laughs> จะถึงกันกี่โมง เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันอีกทีครับผมเป็นคลิปที่เป็น vlog ที่ยาวหน่อยนะครับ คงจะไม่มีใครดูให้หรอกแต่ว่า อยากถ่ายอะครับเนาะก็อยากจะถ่ายไว้ถ่ายติดการถ่ายไปแล้วแล้วก็ อย่างน้อยๆก็เป็น story เป็นการดำเนินชีวิตเป็น vlog ของเรานะครับนะ ไปออกจากบ้านกอยแล้วเดินทางมุ่งหน้าจังหวัดร้อยเอ็ดครับศรีสะเกษร้อยเอ็ดนะ ตอนนี้กระจกเป็นฝ้าอีกแล้วครับ <coughs> ก็อยู่ที่ราศีสไลครับอำเภอราศีสไลก็เดี๋ยวมุ่งหน้าสู่อำเภอโพนทรายครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้เดินทางมา 2 ทุ่ม 59 นาทีครับก็รู้สึกว่าง่วงนะฮะจอดที่ปตท.ของอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งนะจะเข้าเซเว่นหาอะไรกินแก้ง่วงนิดนึงครับนะเหลืออีกไม่กี่กิโลหรอกครับแต่ว่า มันรู้สึกว่ามันเพลียไงไม่รู้วันนี้ทำงานเยอะทั้งตัดหญ้าทั้งขุดดินนะมัน หลายอย่างมันเหนื่อยเลยแล้วตื่นแต่เช้าเลยเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเซเว่นกันแป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้ 3 ทุ่ม 12 นาทีครับก็ได้ กาแฟกับขนมนะครับนะ แก้ง่วงไปครับผม นี่ครับผม ไปเดินทางกันต่อครับคืนนี้ เดินทางต่อนะครับจากปั๊มนะครับอันนี้ก็ฟังพี่หนุ่มคงกระพัน Official นะครับเรื่องของ
โบราณคดีหัวหน้าคณะโบราณคดี ประมาณ 2,400 ต้นต้น 2,400 ต้นก็ประมาณ 100 กว่าปีจากเนี้ยนะครับ
พระพุทธเจ้านะครับ
แล้วเพราะฉะนั้นบุคคล3ท่านนี้มีคุณูปการมาก
นะ ก็ได้ฟังเรื่องนี้ตั้งแต่อำเภอราศีสไลตั้งแต่ออกมานะครับจนถึงตอนนี้
พระเจ้าอโศกมหาราชนะพระถังซัมจั๋ง
ได้สาระเยอะนะครับ
พระเจ้าโศกสร้างแล้วเงียบหายไปพระสังจังไม่บันทึกไม่มีใครรู้อีกถูกไหม
ไม่คิดว่า จะมี
ถูกต้อง
ไปถึงพระเจ้า
ที่จะเราได้ฟังอย่างนี้ครับเพราะว่าเองผมก็ศรัทธาพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับตามจริงแล้วนะครับ
สังจังบันทึก ที่ใครไปอ่านแล้วไปขุดก็ไม่เจอนี่ มันเลยโอ้โหมันโยงเรื่องมาให้คนได้รู้นะ
ผมนับถือและศรัทธามากๆนะครับนะ
แล้วเวลาเราไปถ่ายทำ
แต่ได้ฟังวันนี้
ตามรอยพวกนี้เนี่ย
รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะ
มันก็จะเจอ
นี่คือ 3 บุคคลสำคัญที่ทำให้เราเนี่ย
ครับนะ ใครที่อยากจะฟังก็ไปดูได้นะครับฟังที่
พบเจอว่าเจ้าชายสิทธัตถะและพระพุทธเจ้าเนี่ยมีตัวตนอยู่จริง
หนุ่มคงกระพัน Official เรื่อง Big Story ประวัติ
นะครับและทำให้พุทธศาสนาเนี่ยเป็นรูปธรรม
ศาสตร์พระพุทธเจ้านะครับ
เริ่มจากชมพูทวีปก็คือดินแดนนะ
1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม
กุฏิหรือว่าตำหนักของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็อยู่ที่ยอดเขาคิชกูฏบริเวณนี้
เห็นแสงไฟสีส้มๆอยู่นะครับ
จากที่จองจำเนี่ยก็จะมองเห็น
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ใช่นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอพระเจ้าอชาตศัตรูย้ายเมืองไปเมืองนี้ก็ร้าง
ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมวันนี้ก็ เวลา 4 ทุ่มกับ 11 นาทีนะครับของวันที่ นี่ครับวันที่30นะครับผม30ตุลาคม2566ครับผม ครับผมก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปกันแค่นี้แหละเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ค่อยไปดูกันว่าจะมีสาระข้อมูลอะไรนะครับกับการไปพบธนาคารธอส.มาฝากก็แล้วกันนะครับเจอกันใน EP หน้านะครับผมหรือคลิปหน้านั่นเองคลิปต่อไปนั่นเองนะครับแล้วเจอกันครับผมวันนี้ขอตัวพักผ่อน ครับผมเดี๋ยววอร์มเครื่องรถอีกสักหน่อยเพราะรถเป็นเทอร์โบเนาะสัก 2-3 นาทีก็จะดับเครื่อง นะครับเพราะว่าวิ่งมาระยะไกลนะครับดังนั้นแล้วก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครูจะให้ฟรีสไตล์ครับว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผมเพลียครับไม่เพลียมากเลยวันนี้ โอเค